แล้วคนโคราชไปยังไงมาไงจึงได้ผัวฝรั่งคะ คนโคราชไปยังไงมายังไงถึงได้ผัวฝรั่งคะ
เมื่อนั่นฝนตกค่ะฉันก็เลยไปยืน
ตอนนี้มาทำไส้กรอก
ฮะฮะเป็นไงนะ
เมื่อนั่นฝนตกฉันก็เลยไปยืนที่เสาไฟฟ้า
ไป คือหาผัวง่ายแต่ไปยืนเสาไฟฟ้าก็ได้ผัวฝรั่ง ตอนนี้อยู่วัดค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้มาวัดนะคะ มาดูเขากำลังทำไส้กรอก โอ้โห โรงงานมหึมาเลยนะเนี่ย ดูถังไส้กรอกนะคะ แม่ แม่ปั่นไส้กรอกเหรอเนี่ย ไส้กรอกนี่ไปอยู่ยาย เจ้ามันจะมีแรงปานนั่นบ่
อุ๊ย ทำขายจน
ฮะ
จะหาเงินรื้อวัดแล้วไม่ได้สร้างวัด
โอ้ my god
เนี่ยเพิ่งเพิ่งมาตรงนี้
ไส้กรอกนะคะ อันนี้คือไส้กรอกนะคะ
เนี่ย
ดูกะละมังพี่น้องเอ้ย ทำเป็นกะละมังเลยค่ะ
เนี่ย อ่าถ้าเราไปซื้อหมูบดนะเวลาเรายัดมันจะเป็นแฉะ
อันนี้อีกถุงนะคะเนี่ย
แต่ถ้าเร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 าซื้อซื้อก้อนหนึ่งนะมันเจ็ดแปดบาทเองเรามา เอ่อปั่นเอง
อ่ะไปแล้ว
แล้วมันจะแบบว่ามันมีช่องว่างระหว่างไส้อะ
อ่าฮะ
พี่เคยซื้อไอ้ที่เขาบดแล้วใช่ไหมเวลายัดเข้าไปเนี่ยมันจะแน่นมาก
ไอ้ไอ้ที่เขาไอ้ที่ซื้อที่เราบดอ่ะเขาผสมยาย
เวลาเรานั่นน่ะ เหรอเออนั่นแหละมันแน่นมากเวลาเรา
จ้ะ ต้องซื้อไอ้ที่เป็นก้อนๆแล้วมาบดเอง
เวลาเราปิ้งแล้วมันจะแตก
อ่าฮะ
มันไม่มีช่อง
มันต้องให้มันมีช่อง
อันนี้ทำอันนี้
จ้ะ
ทำทีได้อยู่ได้กี่อาทิตย์นะพี่
อ่ะยูจะขายนี้ป่ะเออยู
ก็แล้วแต่
โอ้โหดูเขาช่วยกันนะคะเนี่ย
ทำทีละอัน
อืม
ก็ช่วยกัน
โหแต่กลิ่นแต่กลิ่นนี้ออกเลยเนาะ
กินหอมไหม
กลิ่นแหนมออกเลยเนาะ
เยี่ยม
กินหอมกระเทียมไหม
กลิ่นหอมเลย
แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดโอ้โห
มนถ้ามนทำอย่างนี้มันถึงจะไม่หนักแรงเรา
อืมเขาชำนาญนะคะ
แม่ค้าแหนมเก่าค่ะ
อืม เขาเขากอดเลยนะคะนะเขากอดเนื้อเลยนะคะนะ
แล้วแล้วแล้วอยู่ก็ทำอย่างเงี้ย ต้องไม่งั้นไม่งั้น ไม่งั้นเราไม่เสร็จ
อัน
แล้วเวลา
อันนั้นแบบเผ็ดเหรอคะอันนั้นแบบเผ็ดเหรอคะคุณญาติคะอันนั้นแบบเผ็ดเหรอคะ
เหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกัน
ญาติอีสันนะคะเนี่ย
คุณย่าคุณย่า
คุณญาติ
มันตัว
นามส
มันตัวของมันบอกมาอยู่น้ำกันเขาอ่ะพอเขามาปุ๊บ
นาม นามสกุลเดียวกันนะคะอีญาติฉันนะเนี่ย
พอมาปุ๊บมันหนีเลย
อ้าวมันเหตุบังเอิญ
เราจนเราก็เลยอยู่หม่องเก่ามันรวยมันก็เลยไปเลาะไปลอง
เออสาธุอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ
จาก จากบ้านเป็นแสนอยู่เป็นล้านแล้ว
อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ
เอาป้าน้อยป้าน้อยใส่ใส่เกลือยังคะ
อ้าว
อ๋อ
ป้าน้อยอยู่ทางนี้ก็หันผิด <laughs> หันผิดนะคะ พี่น้อยหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า นิ้วอย่างคะนิ้วอย่างคะเนี่ย
อันนี้ยาเครื่องอัดยัดค่ะ
ตอนนี้มาที่วัดนะคะ มาทำบุญทำทานค่ะพี่น้องเอาบุญเอาทานมาฝากด้วยค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยคุณแม่คนนี้น่ารักเห็นไหมสัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันเสาร์ก็มาที่หลักข่อยเฮ็ดขนมมา วันเกิดแม่ในแม่นม ข่อยเฮ็ดขนมคนอื่นเขาเฮ็ด
ส่วนสัตว์ที่น้องยังอยู่นะ
ที่ไหนที่วัดนี่นะ
ได้ ข่อยเป็นคนเฮ็ดขนมมา ข่อยเฮ็ดขนมคนอื่นเขาเฮ็ดอย่างอื่นข่อยเฮ็ดขนมได้แต่
พี่มาทำแหนมแหนมกระดูกหมู
เออนั่นอ่ะอร่อยนะ
ง่ายเหมือนกันนะพี่แค่ซื้อผงแหนมมา
เอาเหรอ
เออ
แล้วใส่กระเทียมแล้วก็ใส่ข้าวแค่นั้นแหละ
อันนี้แบบพี่ดูแบบต้องใส่ในไส้
นี่เขาใส่ผงแหนมไหมคุณคุณญาติคุณญาติเขาใส่ผงแหนมมาเนี่ย
ใส่ค่ะ
ใช่เหรอคะ โอ้โห
ใส่มันเป็นเร็ว
มันจะมันจะมัน
มันจะเปรี้ยวเร็วใช่ไหม
ถ้าไม่ใส่ก็ได้ แต่ใส่แล้วมันก็จะเป็นเร็วแล้วเนื้อมันก็จะ
สีสันลูก
เนื้อมันสิพลอย
อ๋อ มันเพิ่มสีสันบ่คะ
ใช้ผงแหนม
คุณพี่คุณพี่อุดรบอกว่ามันเพิ่มสีสันค่ะไป โรงงานโรงงานไส้กรอกค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ยถัง ถังกินได้ทั้งตำบลเลยเนี่ย
นี่ไงก็มีเครื่องใส่แล้วพี่
อ๋อเครื่องนั้นพี่ยัดมาแล้วพี่เคยมายัดกับเขาโอ้โห ยัดไส้กรอก
เดี๋ยวมันยัง มันยังบ่หอมมาเย็นดี
อันนี้เขาเขาผสมไส้กรอกป่ะพี่วัน
จะเอามาใส่เนื้อกัน
มันก็จะช้าไง
ไม่อีกเอาข้าวมาใส่อีกเพราะเนื้อมันหลาย
ยกไอ้ไส้อันนี้ไอ้ไส้อันนี้หลาย
ใส่อันนี้บอก
จ้ะ
โอเคจ้ะ
อันนี้โรงงานทำไส้กรอกนะคะอยู่ที่วัดนะคะ ไส้ละสองบาทนะคะห้าห้าไส้สิบนะคะ อุ้ยทำไมมันถูกอย่างนี้
แอนจมูกเจ้าดีมามามาเบิ่งกินข้าวให้เอ้ยเนี่ย
เอาให้ใจดมให้ดมเหมือนหมาเลยนะเนี่ย
บ่ บ่แม่นเพราะว่าข้าวเฮาใส่ตู้เย็นไว้เนาะยามมันกินบ่ดี
บอดีดิ
เอาใส่ ฮะบ่ค่อยดีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเบิ่งนะ
เอาเอาเอาอีกแค่บ่ดีพี่สิบ่ใส่นะ
เอามานะเอามาเบิ่งเอามาเบิ่งเอาเอาขึ้นมาอีก
เพราะว่าใส่ freezer ไว้ตู้เย็นไว้นะนะ
แต่มันใส่สบายดีนะ
เป็นจังได
มันทะแม่งทะแม่งนะ
มันก็กินข้าวเก่ามาเลยเนาะ
มันกินเก่าๆอ่ะ
ดมดูนางดมเนี่ย
เสีย
เอา
มันเสีย
เสียเสีย
มาเสียบ่
จ้า
เสีย
เสียแล้วบ่ใส่เนาะโอเค
มโนไม่ใส่
เสียมันนิ่ม
โอเค
มันกินทะแม่งทะแม่ง
ทำไม
มันเป็นน้ำแล้วคุณแม่มันเป็นน้ำแล้ว
มันเป็นน้ำเนาะ
มันไม่มันไม่แค้นมันไม่แค้น
มันไม่แข็งแล้ว
แต่ถ้าพี่ชอบถ้าพี่ชอบวุ้นเส้นพี่ก็ใส่วุ้นเส้นเอาด้วย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไม่น้อยมันเป็นน้ำแล้ว
แต่พี่ชอบวุ้นเส้นนะเวลาพี่ทำชอบกินวุ้นเส้นเนี่ย
ใส่วุ้นเส้นมันอร่อยดีเนาะ
ที่ร้านหนูที่บอกให้
เวลากินแล้วมันกรุบกรุบ แต่ว่าเราลดต้นทุนไง
บ่ต้องอันนี้เลย
เขาทำขายเขาลดต้นทุน
เอาใส่กะละมัง
เอ อค่อยเห็น
เขาในไมโครเวฟสิบ่มีแฉะค่ะ
แล้วก็มากินก่อนเลยเนาะ
Yeah. So
โอเคว่าพอดีก็ใช้แค่นั้นแหละมีแค่นั้นก็ใช้แค่นั้นโอ้ยอยู่ทางวัดมีบ่
โอเคนี่มาดูมาดูมาดูไส้กรอก
I don't know.
เดี๋ยวไปเบิ่งเด้อไปเบิ่งในวัดเด้อถ้า อาจารย์
Need some more.
นี่ค่ะชีวิตในเมืองนอกนะคะ เหมือนอยู่บ้านเราเลย สนุกสนานกันนะ แม่ คุณแม่คะ คิ้วสวยนะคะ
ปูน้อยหนีบมือ
แล้วจะไปหนีบทำไมมือทำไมไม่หนีบอย่างอื่น
ไอ้นี่มันหนีบไปแล้วล่ะข้างล่างมันหนีบตลอดเวลาแหละ
เดี๋ยวว่าคิ้วเรา
อู้
คนปกปก แต่สิ่งที่คืออยู่ไม่ใช่ราคาไม่ใช่ราคา เห็นไหมถึงว่าแล้วดีนะเนี่ย
เอา
วันนี้ค่ะ
มึงพูดให้ฟังวันนั้น พูดถึงมิสเบตตี้
ขาใหม่นะคะ ไม่เคยเห็นหน้ากัน
ขาใหม่ ขาใหม่อะ
เขาบอกให้ปูน้อยหนีบมือเขาบอกไปหนีบอย่างอื่นอย่างอื่นมันหนีบเข้าไปแล้วเรียบร้อย
ไปหนีบอย่างอื่นไปหนีบทำไมมือมันเจ็บ
มันหนีบไปแล้วอันนั้นแหละล่ะ
แม่นบ่
ค่ะหนีบยังมือยังคำค่ะ
อุ้ยคิ้วเป็นคิ้วนะคะ วันนี้น่ะ
เอาบอก
ไม่ธรรมดานะ หนูยังไม่มีเวลาเขียนคิ้วเลยวันนี้
ว่าได้เขียนด้วยเขาเจ๊ะเจ๊ะให้ลูก
นี่แต่งตัวสวย
ไอ้นี่ไม่พอนะข้าวไม่พอข้าวน้อยอันเนี้ย
นั่นแล้วไปเอามันละพุ่นแล้วไปเอามันละพุ่น
เขาอันนั้นมันมันมันบูดแล้ว
บ่แม่นพุ่นแล้วไปเอามันละพุ่น
ของท่านอาจารย์ที่ไว้อยู่
เอามามาใส่อันนี้คุณแม่
อย่าอย่าเพราะว่าน้อยเพราะว่าอันนี้นะ
ของอีนางพูดสิว่าอัน
นี่แหละของยูนี่ อย่าแบ่งสกัด
อันนี้อันนี้หลายแล้วคุณแม่อันนั้นมีแต่หมูไอ้ต้อยค่ะ
นี่ไงเพื่อนบอกว่าให้เอาใส่อันนี้นะ
ไปโถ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 
อันนั้นหลายเดี๋ยวจิ้ม
หลายจริงๆเนาะเนี่ย พี่พี่พี่วันเหมือหมูจะกิโลนี่จ้ะ
เอ่อแปดก้อนยังกิโลบเด้นข้าว
อ๋อซื้อมาเป็นก้อน
จ้ะ ก้อนหนึ่งมันก็
อันนี้สาวนี่เขามาจากแคลิฟอร์เนียกันนะคะเนี่ย
หลายพาวอยู่
สาวแคลิฟอร์เนียเขาจะย้ายมาอยู่ฟลอริดากันหมดแล้ว เพราะว่าแคลิฟอร์เนียมันไม่น่าอยู่
อันนี้อยู่แล้วอยู่เป็นสิบปีแล้วนี่อยู่เดสติน
อ้าวก็อยู่เดสตินเหรอ
คนข้างหลังดัสตินค่ะ
อยู่ไนท์วิวค่ะค่ะเนสตินไนท์
อ๋อ nice view
สิบ
นี่กำลังจะไปเนี่ย
สี่ปีแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
สิบสามปีแล้ว
เนี่ยถ้าไม่มาก็มีแต่เท่าๆสมไม่ไหว ผสมไม่ไหว อันคนแหนมคนไม่ไหวจะจมจมเก่งเก่ง
เออไปเฮ็ด
จมไปกับเฮ็ดแจ้งไม่ยังดอกจมไปกับเฮ็ดอยู่
เฮ้ยแอน เดี๋ยวไปเฮ็ดน้ำมัด
Yes ma'am.
เนี่ยปึ๊บถ้าไม่มาเนี่ยมีแต่เท่าๆยกไม่ไหว
มนแกจำพี่แอนได้ป่าวะ
แอนเออเออ
เออจำได้ป่ะ
เออ ภาพนี้คมชัดขึ้น มันไม่มืด
มันมันไม่ย้อนแสงค่ะ
มันไม่ย้อนแสง เมื่อกี้หน้ามืดใช่ เอาก็เห็นมือเจ้าวันก็ขึ้นพ่อไอไอไอ Saturday Night Live ไอที่เขาทำมือปลอมเล็กๆนะ
อือฮึ
โอ้แม่น้อยจ๋า เอาแฟนพี่บ่สั่งซื้อ
จ้า
แต่อันนี้พอดี
เขาเฮ็ดให้เมิดนั่นล่ะนะบ่ได้นั่นทั้งโต๊ะทั้งหยังนี่มันเขาเฮ็ดให้เมิดเขาเห็นทุลักทุเลหลาย เป็นกินภาษา ทั้งๆที่บ่ได้ถามเขาจะสั่งของให้เรา
พวกพี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่หมวกเท่แต่แม่คุณแม่ขาใส่หมวกเท่เท่อุ้ยพันดิ เอ้
คุณแม่ขาปูน้อยหนีบหำ
ย ปูหน่อยหนีบผม มามาใครจะเป็นรายต่อไปหนูจะสัมภาษณ์หน่อยพี่หน่อยพี่หน่อยหนูขอสัมภาษณ์หน่อย
โอ้ย มาสัมภาษณ์อีหยังเดี๋ยวนี้
นอ ก่อนที่มาอเมริกาหนูขอสัมภาษณ์หน่อย ก่อนที่พี่จะอเมริกา
ว่าสัมภาษณ์อะไรจะทำพูด
ชีวิตหนูสัมภาษณ์แม่นิดไปแล้ว ชีวิตแม่นิดหนูฟังหนูอยากร้องไห้ รันทดมาหนูสัมภาษณ์พี่น้อยต่อ ก่อนมาอเมริกา
ก่อนมาอเมริกาเป็นทุกอย่าง เป็น บี เอ
นี่เห็นบอก
เป็นคนเสิร์ฟ
เดียวเดียว สบายบอกพอดีบอก ของคุณแม่ตัดมันยาวโพด
เป็นบาร์เทนเดอร์
อันนี้พอดีคุณแม่ค่ะ
แต่ตอนหลังไปสมัครแม่บ้านเขาไม่รับเพราะไม่มี experience
อยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่อเมริกา
อยู่เมืองไทยค่ะ ก่อนที่จะมาเมืองนอก
แล้วแล้วเจอสามีได้ไงพี่
มาทำงานในแคมป์ค่ะ
แคมป์ที่ไหนอุดรอุบลอุดร
อุดรค่ะ
อ๋อเหรอ หลังจากนั้น
ที่ Royal Thai แคมป์อุดรค่ะ
nineteen
nineteen seventy-five
nineteen seventy-five โอ้ เกือบห้าสิบปีที่แล้วนะเนี่ย
I come here seventy-six. So.
โอ้แค่ปีเดียวเอง อ๋อเป็นว่าสุดยอดมากเลยนะเนี่ยไปอยู่แค่ปีเดียวได้เดินมาทางอเมริกา
เรียกสัมภาษณ์ให้ให้ป้าน้องสัมภาษณ์
ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปคุณพี่
โอเค ตอนนี้อยู่พานามาค่ะ ช่วยวัด เกษียณแล้ว แก่แล้ว
ยังไม่แก่ ยังอ้อๆอยู่
หกสิบเก้าแล้วค่ะ
ขออนุญาตแม่ค่ะผู้เฒ่าขออนุญาตไปนะแม่ค่ะ
โอ้
อายุหกสิบเก้าแล้วนะคะตอนนี้เกษียณแล้วจะไปไหน
ยเนาะ
เขาว่าอะไร เขาว่าอหย่าง
คนว่าคนอุดร ไปจังไหนมาจังไหนคือได้ผัวฝรั่ง
โอ้ แล้วคนโคราชไปยังไงมาไงจึงได้ผัวฝรั่งคะ ฮะ คนโคราชไปยังไงมายังไงถึงได้ผัวฝรั่งคะ
เมื่อนั่นฝนตกค่ะฉันก็เลยไปยืนทิ่มเสาไฟฟ้าค่ะ
ตอนนี้มาทำไส้กรอก
ฮะฮะเป็นไงนะ
เมื่อนั่นฝนตกฉันก็เลยไปยืนทิ่มเสาไฟฟ้า ตายมันหล่นลงมา
ไป
เลยถามว่าเจ้าเฮ็ดหยัง
คือหาผัวง่ายแต่ไปยืนเสาไฟฟ้าก็ได้ผัวฝรั่งโอ้ย หาผัวง่ายมากเลย
อ่าฉันไปยืนค่อยแมงดามันหล่นลงมา บอกมันเลยถามว่า how do you do ma'am
โอ้ยโอ้ยน้องว่าไปจะยังหัวอีกแล้วโอ้ พี่วัน
เดี๋ยวจ้า
พี่วันไปทำไงได้ผัวฝรั่ง
โอ้ยก็ไปคือพี่คือป้าน้องบอกหันแหละ
ไปยืนที่เสาไฟฟ้าป่ะ
แม่ง
เสาไฟฟ้าต้นนั้นยังอยู่ป่ะคะ หนูจะได้บอกเพื่อนๆที่เมืองไทยไปยืนมั่ง
พี่ต้องกลับไปนครพนมก่อนเด้อพี่ยังมาแน่ใจว่าฉันบอกมันยัง
มันยังอยู่ไหมเสาไฟฟ้าต้นนั้นน่ะ
เฮ้ยว่าขาฝนมันตกยืนค่อย ดา พลังพันมาถามว่า how you do ma'am
And you ตอบว่า How do you do ma'am and you ตอบว่า
ดุมไฟ
ไอ้คำว่า I'm doing fine นี่แหละได้ผัวฝรั่งเลย สุดยอดมาก โอ้ยสุดยอด โอ้ยสนุกสนานมากเลยเนี่ย โอ้ยขำขี้แตกขี้แตนเลย
คนแก่ คนแก่เมืองนอกเป็นอย่างนี้แหละ
เออไม่ มันไม่เหมือนอยู่เมืองนอกเนาะ มันเหมือนอยู่เมืองไทยเนาะ ชีวิตเราอยู่ที่นี่เหมือนเมืองไทยเนาะ
Yes ma'am
เราไม่คิดถึงบ้านกันเนาะ
ก็มีวัดนี่แหละ
เป็นที่พึ่งพาเนาะ
Yes
เป็นพึ่งพาทางใจ
เฮ้ย คนแก่ก็จะไปไหนก็อยู่วัดนี่แหละ <laughs> เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ก็วัดนี่แหละเป็นจุดศูนย์รวมให้ญาติโยมมาพบปะสังสรรค์กันนะคะ ก็บรรยากาศ ที่วัดทำมาอยู่แล้วมันไม่เหงาเนาะพี่เนาะ
จ้า
คนไม่เคยรู้จักกันมาเจอกันมารู้จักกันก็อยู่ที่วัดนี่แหละค่ะ
วันอาทิตย์
พี่วัน อย่าลืมนะกลับไปนครพนมไปดูเสาต้นนั้นว่ายังอยู่ไหม
โอเคโอเค
หนูจะได้แนะนำคนที่เมืองไทยไปยืนอยู่เสาต้นนั้นมั่งเผื่อเขาได้ผัวฝรั่ง
ถ้ายังอยู่พี่จะบอกให้เลยไม่รู้เลย
บอกด้วยนะว่าเลจิจูดตรงไหนจะได้ไปยืนถูก
ไอ้เสาไฟฟ้าของเราลักกี้ไฟฟ้ามันนี่ไปเมื่อละ
<laughs> ป้าเสาไฟ